ภาพจากกล้องวงจรปิดอีก มีความคืบหน้าในทางคดีหรือไม่ และคนในซอยเขาว่ากันยังไง
สวัสดีครับท่านผู้ชมและนี่คือช่องนีโอ Story ครับเดี๋ยวไปปิดประตูก่อน
อยู่ๆมาพบศพ อยู่ริมกำแพงในซอยอย่างนี้จะเดินทางสัญจรกันต่อไปยังไงทีนี้ น้องเบตตี้จุฑามาศอยู่ตรงจุดพบศพที่ซอยวัดจำปาบางกรวยนนทบุรีสดจากที่
ครับ วันนี้ครับจะมารีวิว รองเท้าที่ซื้อมาใหม่ไว้เดินในบ้านนั่นเองนะ
น้องเบตตี้พร้อมรายงานแล้วนะคะน้องเบตตี้เชิญค่ะ
ตุ๊ตึง เมื่อวานไปโลตัสมาซื้อรองเท้านี้มาใส่นะครับ
ขอบคุณค่ะคุณชลิตาคะขณะนี้ดิฉันอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุนะคะ บนถนนซอยวัดจำปาริมคลองบางกอกน้อยค่ะจุดที่พบศพอยู่ด้านหลังตรงนี้เองนะคะ
อันนี้ของใหม่เลยนะครับเมื่อวานไปซื้อมานะครับที่โลตัสครับ นี่ครับ
ศพชายปริศนานะคะนอนอยู่ลักษณะเนี่ยก็คือก้นเนี่ยชิดอยู่กับกำแพงนะคะ
นี่ ไซส์เบอร์สามสิบเอ็ดนะครับ
แล้วก็ศีรษะเนี่ยติดอยู่กับร่องปูนนะคะหันออกมาทางถนน
นี่ใส่เดินเดินในบ้านสบาย ใส่เดินในบ้านสบาย
ซึ่งสภาพศพนะคะ ก็อย่างที่พี่ตาลบอกเลยก็คือถูกใช้ไม้
ล้างก่อนนะซื้อมาล้างแล้วล้างก่อนนะมันเป็นโฟมเนาะตรงเนี้ยเห็นไหม
ไม้ขีด ผูกไว้กับคอ ส่วนปลอกกระสุนปืนที่พบนะคะอยู่ห่างจาก
เนี่ยวางแล้วเด้งแล้วกดไปเนี่ยมัน
ศพเนี่ยนะคะ
เนี่ยมันนิ่ม
ระยะนี้ประมาณสัก
มันเด้งอันนี้ได้นิดหนึ่ง
ห้าก้าวได้ค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าจุดนี้นะคะตำรวจยังไม่ระบุว่า
นะครับ เป็นสีฟ้าลายหมีชัยโยชัยโยนะคะ
เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตหรือไม่อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะขณะเดียวกันวันนี้เราอยู่กับ
ลายหมีชัยโยนะครับ ไป คลิปนี้ลาไปก่อน
ชาวบ้านที่ได้กลิ่นเหม็นในวันนั้นแล้วก็เป็นคนที่ออกมาซื้อผลไม้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อไปนะสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไป
ค่ะ